อาตมาว่าไอ้ธรรมะนี่มันก็เป็นของยากอยู่มันเป็นของลำบากอยู่ แต่ว่าถ้าเราค้นคิดพินิจพิจารณาแล้วเป็นของแก้ไขได้ สิ่งทั้งหลายที่ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ แล้วที่มนุษย์ทำไม่ได้นั่นไม่มี จะต้องมี ถ้าอย่างนั้นไม่มีไว้ ถ้าอย่างนั้นไม่มี ไม่บัญญัติไว้ เพราะท่านบัญญัติไว้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเพื่อเป็นประโยชน์ตนด้วยประโยชน์คนอื่นด้วย ไอ้สิ่งที่ท่านจะบัญญัติไม่มีประโยชน์ตนไม่มีประโยชน์คนอื่นนั้นท่านไม่ทำไม่เกิดประโยชน์อะไร อย่างนี้อันนี้เราควรจะค้นคว้าหาอะไรต่างๆในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ อยู่อย่างนี้ ทีนี้หากว่ามันทุกข์ ไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ชีวิตประจำวันเรานะ มันทุกข์ เกิดขึ้นมาแล้วก็รู้จักกำหนดรู้ทั่วมันทุกข์เพราะอะไร เสียก่อนนะ มันทุกข์เพราะอะไร คิดคิดไปเพราะมันมันทุกข์เพราะไอ้ลูกคนนั้นไม่ไม่อยู่แต่อำนาจเราไม่ฟังความเรามันดื้ออย่างนี้เป็นต้นนะ อืม แล้วก็ทำมันแล้วก็เราก็พูดต่อไปอีกว่าไอ้ลูกนี่ใครสร้างมันมา ใครสร้างมันมามันเกิดมากับใคร มันเกิดมากับเรา มาถึงเราเขาซะแล้วที่นี่นะไม่ใช่ว่ามันทุกข์เพราะลูกอันนั้นมันเรื่องดีรับมันเรื่องปลายเวทมันมันทุกข์เพราะเราเหตุอยู่ที่เรานี่ นะ นี่ถ้ามันเกิดความทุกข์เพราะลูกมันก็ต้องคิดวกมาอย่างนี้ นะเราจะไปจำจี้จำชัยมันจนเกินไปหรือว่าวิสัยเราก็ทำไม่ได้แล้วก็ร้องไห้ตามมันไปแต่มันเป็นเพราะลูกคนที่จริงมันเป็นเพราะเรามันเป็นเพราะมีเหตุหนึ่ง ทุกข์จะเกิดขึ้นมาบริหารกำหนดว่าทุกข์นี่มันเกิดขึ้นมาเพราะ มันจะต้องมีเหตุไม่ใช่มันไม่ใช่มันมันพุดขึ้นมาเฉยๆมันจะต้องมีเหตุ อย่างน้อยก็มีความไม่พอใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้เราก็ไม่ค้นไม่ค่อยจะค้นพบมัน พระพุทธเจ้าท่านได้รู้จักว่าโลกว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้ ทำไมท่านมันถึงจะสงบล่ะก็สงบจริง ถ้าเรารู้ตามความจริงมันสงบ สงบยังไงสมมุติให้ฟังว่าโยมเคยเห็นลิงไหม ลิงทุกตัวมันสงบไหม นี่ ตัวนี้มันก็ไม่สงบภาษาของลิงของเด็กมันก็ลิงก็เป็นอยู่อย่างนั้น นี่ที่ไหนมันก็เป็นของมันอย่างลิงอ่ะ แต่โยมไปเห็นลิงก็โยมก็ไม่สบายใจโยมก็จะฆ่าอย่าแกล้งมันเพราะมันหมกแวก ไม่สงบแล้วครับ โยมเคยเห็นหลุลิงที่มันสงบไหม มันนิ่งเหมือนมนุษย์สอนได้มีไหม ก็ไม่มี แต่มาว่ามันไม่มีหรอกนอกจากลิงมันตาย ทีนี้เราจะเห็นลิงอ่ะเราจะไม่ให้โทษลิงก็ทำไง เรารู้ว่าลิงทุกตัวมันต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราจะไปบังคับไม่ให้มันให้มันสงบให้มันเป็นให้มันเป็นอยู่อย่างนั้นเราก็รู้ว่าลิงมันต้องเป็นอย่างนี้ ทุกตัวลิงนิสัยลิงมันเป็นอย่างนี้เท่านั้น เห็นลิงตัวนี้อย่างชัดเจนแล้วจะเห็นลิงทุกๆตัวในจักรวาลนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าโยมเห็นลิงตัวนี้ชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนั้นโยมก็ปล่อยไปแทนเรื่องของลิง จะให้ลิงสงบไม่สงบตัวความรู้สึกนี่มันถึงจะสงบได้ ไอ้ลิงก็ดิ้นอยู่ตามเรื่องของมันเนี่ยก็ช่างมันที่เราปล่อยเนี่ย นี่ความสงบ เกิดขึ้นได้เพราะเรารู้เรื่องของลิง เออมันเป็นอย่างนั้นที่เราไม่สงบแล้วไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นก็เรื่องลิงมันเป็นอย่างนั้นจะทำไงล่ะ ทุกตัวก็เป็นอย่างนั้นถ้าเรารู้จากเรื่องของลิงอย่างนี้แล้วก็ปล่อยเนี่ยใจเราก็สงบไม่ผูกพันกับลิง เห็นตัวนี้ลิงก็เป็นอย่างนั้น ไปที่อื่นเห็นลิงตัวนั้นก็เป็นอย่างนั้นตัวนั้น นะ ไปที่นั่นก็เห็นเห็นเป็นอย่างนั้น จะไปเอาอะไรกับมันล่ะนะ ความพยาบาทกับลิงก็มีเพราะทำไมเพราะว่าลิงมันเป็นอย่างนั้น เท่านี้แหละ อืมเท่านี้ อันที่เราอยากจะให้ลิงมันสงบนะ อย่างนั้นมันก็ทุกข์อย่างนั้นสิ มันทุกข์จริง พระพุทธเจ้ามาให้แก้อย่างนั้น แก้โดยทางที่รู้เท่าตามธรรมชาติมันนั่นเองแหละ จะจะแก้ไขยังไงลิงมันเป็นอย่างนั้น คิดไปคิดมาเหลือวิสัยเนี่ยไม่ไม่มีทางที่จะแก้แล้วต้องปล่อย ปัญญารู้เท่าตามสังขารเห็นสังขารว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ให้มันเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ อืมไอ้ความสงบเกิดไหมเกิดสิเพราะเราไม่สงสัยแล้วนี่ ไปเห็นลิงตัวนี้เป็นอย่างนั้นอะลิง ไปเห็นตัวหน้าลิงก็ไม่เป็นอย่างนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันหมดถึงร้อยตัวพันตัวทะเลตัวช่างไม่ปล่อยให้ลิงหมดแล้วนี่วาง จิตเราวาง แต่ลิงมันไม่หยุดนะ แต่ลิงไม่หยุดมันไม่สงบเลยลิงเรื่องของมันแต่เรารู้มันเราจิตใจเราสงบเนี่ยเนี่ยความสงบแล้วให้มันดิ้นอยู่แต่ลิงไงเห็นไหม นี่ก็เราเห็นลิงแต่ไม่สงสัยแล้วดิไม่สงสัยแล้วเห็นตัวนี้ก็เหมือนตัวนั้นเห็นตัวนั้นก็เหมือนตัวนั้นแบบมันเป็นอย่างนั้น เท่านี้ได้ความว่าลิงมันเป็นอย่างนั้นนี่ โลกก็เหมือนกัน โลกวิทู พระพุทธเจ้ารู้แจ้งโลกเหมือนเรารู้แจ้งลิงไง มาโลกมันก็ต้องเป็นกันอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ โดยมากคนจะรู้สึกอันนี้เพราะ กำลัง ธรรมชาติมันแก่ขึ้นมาประสบการณ์มากๆเรียกเลยฟังธรรมย่ำกันไปทีนิดหนึ่ง มองไปทางหลังเห็นอะไรแหมเสียดายได้เกิด ผมเป็นทุกข์มาตั้งหลายปีเลยทีเดียวนะ มันเป็นทุกข์มาหลายปีแล้ว เพราะอยากให้มันเหมือนกันอย่างนั้น ไม่ว่าจะหลายปีโยมจะคิดไปจนวันตายก็ทุกข์จนถึงวันตายแล้วไม่ปล่อยวาง ไม่เห็นที่จะมันปล่อยวางได้ว่าไม่เห็นความสงบเนี่ยก็อยากให้มันเป็นอย่างความคิดของเราอย่างนั้นเท่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไอ้ของนั้นมันเป็นอย่างนั้นเราจะให้เป็นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ให้รู้เท่าตามเป็นจริงของของสังขารแต่สังขารมันเป็นจริงอย่างไรก็ให้รู้เท่าตามความเป็นจริงมันอย่างนั้น
ถ้าลิงมันจะเอาไฟไปเผาบ้านอย่างนี้นะครับหลวงพ่อ
ฮะ
เราเป็นทุกข์เพราะว่า ลิงมันไม่อยู่ภาษามันมันจะไปเผาบ้านให้เดือดร้อน
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
มันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกัน เรารู้จักลิงเราก็มีปัญญายิ่งกว่าลิงมั้ง จะให้มันไฟไปเผาบ้านได้ไหม อืมนะ อืมเหตุการณ์ฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้นเรามีทางแก้ไขเช่นว่าชีวิตของเรานี้จะต้องตาย เราจะไม่ต้องรักษามันเด็ก นี่ แต่ว่ารักษาอย่างคุณหมอทุกคุณหมอมานี่แหละ รักษาเพื่อแก้ไขมันได้ รักษาให้การตายไม่มี ไม่มียากันตายไม่ได้ นี่เรารู้จักมันอย่างนี้เราก็รักษาไปอย่างนี้คล้ายๆกับโรงพยาบาลแล้วนะไอ้โจรมันไปปล้นเข้ามาเขายิงมาเขาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ต้องรักษามัน อย่างนั้นนายแพทย์ก็เลี้ยงโจรไปสิ มันไปปล้นเขายิงมันมาก็มารักษามันไว้นี่ นี่ อย่างนั้นก็หาว่า ไอ้หมอทั้งหลายรักษาโจรไม่ขโมยบ้านดิไม่ใช่อย่างนั้นหน้าที่ของหมอจะต้องรักษาอย่างนั้น นี่ มันเป็นอย่างนั้นถ้ารักษามันมันดีแล้วนะมันมีเรื่องอะไรกัน ทางบ้านเมืองสืบสวนไปตามเรื่องของนี่มันเรื่องของเจ้าหน้าที่ของเราอย่างนี้ หมอจะต้องทำอย่างนี้ ใครจะทำดีมาทำชั่วมาจะทำอะไรมาก็ช่างมันเถอะ มันเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็ต้องรักษาตามหน้าที่การงานของเราของหมอนั่นเองแหละ นี่ ไม่ใช่ว่าเรารักษาเพื่อไม่ให้มันขโมยต่อไปไม่ใช่อย่างนั้น รักษาเพื่อให้มันหายหน้าที่ของเรามีอย่างนี้เราทำงานตามหน้าที่ของเรา เนี่ยมันก็ต้องเป็นแต่อย่างนี้ ถ้าโรคเกิดขึ้นมาจะรีบไปหาหมอสิ ก็เหมือนดิงมันจะเอาไฟมาเผาบ้านแล้วคุณบอกมันที่อยู่ที่ทำอะไรไว้สิจะต้องรักษาระมัดระวังมันที มันก็จึงเป็นอย่างนั้น แต่ว่าว่านเราน่ะถ้าพูดตามความจริงไม่ต้องลิงมันเผาหรอกผลที่สุดมันก็ย่อยยับไปอยู่แล้วก็ต้องรักษามันไว้ มนุษย์เกิดมาแล้วก็มีเกิดแล้วก็ต้องมีตาย จะรักษามันไว้ทำไม มันเป็นปัญหาอย่างนี้ แล้วก็ต้องรักษามาหมอที่รักษาโรคเนี่ยชั่วคราวทนุบำรุงไปชั่วคราว อย่างนั้นก็ไอ้คนในโลกก็ไปให้โทษหมอที่หมอนั่นก็ไม่ดีรักษาฉันก็ไม่หายคนนั้นตายไปเรื่อยๆมันก็พูดบ้าๆบอๆไปงั้นไม่ใช่หมอรักษาไม่ให้ตาย ยากันตายของหมอไม่มี หมอเรียนมาจนจบปริญญาก็ไม่มียากันตายไม่มี หมอทำการหน้าที่ทนุบำรุงให้อยู่ไปเป็นเป็นวันๆไปเท่านั้นเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้เรียกว่าดิงก็ให้เผาบ้านนะ อืมก็ต้องคิดอย่างนี้แหละย้อนกลับไปกลับมา อืมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> หรือว่าไง นี่เราต้องรักษาเรามีปัญญานะจนกว่าที่ว่าเรารู้จักลิงนะลิงจะเอาไฟเผาบ้านเราเฉยๆอยู่ได้เลย ลักษณะของลิงก็รู้จักมันอยู่แล้วก็ต้องรักษาควบคุมมัน อย่างเด็กๆให้รู้จักภาษาของเด็ก รู้จักภาษาของเด็กก็ต้องรักษาเด็ก นะ นี่มันโจรหลุงโจรบ่อไปตามเรื่องมันเลยเนี่ยถ้าเรารู้จักเด็กแล้วก็ต้องระวังเด็กสะกดรอยตามเด็กที่มันเป็นอยู่ มันจะไปจับไฟมันจะไปตกบ่อก็เฉยไม่ได้ คนไม่รู้จักเด็ก นี่อันนี้ก็มันกันท่าอย่างนั้นคนก็ไม่รู้จักลิงให้เอาไฟเผาบ้านเรานะ
อันนั้น
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อันนั้นทำให้เป็นทุกข์ครับหลวงพ่อ
เออเป็นทุกข์ต้องระวัง
เลยทำให้เราเป็นทุกข์ครับ
เออเป็นทุกข์ดิ
ที่มาเรียน
ใช่
ถามหลวงพ่อคือว่า เราเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยเราก็เลยเป็นทุกข์ครับหลวงพ่อ
ทำงานตามหน้าที่ของเรา
ครับ
มันเป็นทุกข์ก็แก้พยายามไป อย่างมีคนหนึ่ง ทหาร ตำรวจตชดเนี่ย ที่ไม่ยิงคนตามชายแดนตาย อืมว่าหลวงพ่อ ยิงพวกนี้ตายมันบาปไหม โอ้นะแต่พูดตามพระพุทธเจ้าต้องบอกมันบาป
ครับ
ทำไมจะบาปผมทำงานตามหน้าที่ของผม เขาตั้งโรงฆ่าสัตว์ไว้ คุณไปสมัครเป็นคนฆ่าสัตว์ ในโรงฆ่าสัตว์นั้นคุณก็ได้ฆ่าสัตว์เท่านั้น
ครับ
ทำไมจึงจะฆ่าสัตว์มันบาปไหม เขาทำงานตามหน้าที่ของเขา เขาไปตั้งหน้าที่ในโรงฆ่าสัตว์ สัตว์ในนั้นก็ต้องหน้าที่ของเราจะต้องฆ่านั่นก็ไม่บาปอีก อันนี้ก็เหมือนกันบาปมันเป็นอยู่อย่างนั้น มันถึงในลดในในลบในพ้นกันก็เพราะมันบาปนั่นเองแหละเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้น อืมเขาก็มาคิดเขาว่าเขาทำงานตามหน้าที่ของเขาไม่บาปนี่เนี่ยอย่างนี้ เราเป็นคนฆ่าสัตว์ในโรงฆ่าสัตว์นะเราไปสมัครงานในตรงนั้น เราก็ได้เขาก็ให้เราทำก็เป็นหน้าที่ของเรา อืม เราไปลงจุดนั้นแล้วก็เขาทำอยู่อย่างนั้นเราไม่รู้เรื่องนะ มันก็บาปอืมอย่างนี้มันก็ มันก็ผิดตามธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น อืมเรื่องของมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั่นนะเรื่องที่ว่ามันทุกข์มันก็ทุกข์นะ นี่มันก็ทุกข์
นั่นแหละที่เรียนถามหลวงพ่อครับ
มีดมีด
ธรรมดา
มีดไม่คมมีดไม่คม มีดที่มันคมจะต้องทำให้มันลึกกว่าไปอีกกันได้อย่างนี้ ก็เพราะมันทุกข์นั่นแหละโยม มันไม่รู้จักทุกข์มันก็ทุกข์เป็นธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนแก้ไขมันเรื่อยๆไป ตามหน้าที่ของเราอย่างนี้เนี่ย ผลที่สุดตั้งแต่ว่าพระพุทธเจ้า วาง ให้วาง อืมให้วางอย่างเราหิ้วหิ้วตะกร้าหนักๆไปเนี่ยหนักก็หนักวางให้นี่ ไม่ยอมวางห่วงขนมอยู่ในนี้ ไม่วางแล้วฉันจะได้อะไร ก็เลยดื้อหิ้วไปเรื่อยๆไปหลายกิโลก็หิ้วเป็นนิดมันเหนื่อยหิ้วเป็นหนักก็ไม่ยอมทิ้งมันนะมันก็หนักเรื่อยไป จนกว่าหิ้วไปจนหมดแรงแล้วไม่ไหวแล้วนะทิ้งไปนะ ทิ้งไปจะเกินแล้วได้ขนมทิ้งไปทิ้งไปมันสบายรู้สึกอืมได้เหมือนกันได้มันเบา อืมนะถ้าเราแบกมันก็หนักนี่นี่อย่างนี้ให้รู้จักพักผ่อนทีเมื่อมันหนักก็พักไว้หยุดวางไว้ก่อน มีเรี่ยวแรงก็หิ้วต่อไปอีกเพราะเราต้องการขนมนั่นอยู่ไหม อืมถ้าไม่ต้องการขนมก็ทิ้งมันก็ได้ทิ้งมันเลยก็ได้นี่ ท่านรู้จักการรู้จักเวลาอย่างนี้รู้จักเรื่องของมันอย่างนั้น อย่างนั้นแต่แบก แบกอย่างดี หรือชั่วอย่างเนี้ย มันมีคุณค่าต่อเท่ากันถ้ามองถึงที่สุดนะ ดี ดีมันเลยจบเรื่องนะยังไม่จบเรื่องมันดีเรื่องดี ดีไม่จบเรื่องมันนะดีไม่จบเรื่อง ดีเพราะมันดีไม่อุปทานอยู่ในดีนั่นอีกนะ ดีถ้ามันดีเกินพอดีแล้วมันทุกข์นะ ดีให้เกินพอดีให้รู้จักดีไอ้ความความทุกข์เกิดขึ้นจากการดีนั่นฆ่ากันเนี่ยเร็วๆนี่ ดีขึ้นดีขึ้นดีดีขึ้นเนี่ย มันไปติดดีนั่นอีกแล้วท่านก็ให้วางนะพระพุทธเจ้านะ จะแบกอะไรก็ช่างมันดีมันดีเกินขีดดีแล้วมันชั่ว มันหนักเกินขีดหนักก็ต้องวาง อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า อันนี้มันดีอันนี้มันชั่ว สิ่งที่ว่ามันชั่วควรละ อันที่มันดีนั้นเก็บไว้ปฏิบัติไป โดยการปล่อยวางไม่ใช่โดยการความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เนี่ยแล้วก็ปฏิบัติความดีไปไอ้ความดีมันก็ล้นเหลือขึ้นมาได้ดีเรื่อยๆไปนะ มันดีจนเกินดีใช่มันร้ายนะที่นี่นะไปติดในดีนะอีกแล้ว วุ่น ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็ว่ามันยุ่งเนาะ ถ้านี้จากบ้านมาก็คิดถึง จะทำไงล่ะ จะอยู่ตรงไหนกันดี ปัญหามันเป็นอย่างนี้ อยู่บ้านแม่ยุ่งบางทีก็บ่นอยากจะหนีเลยนะ แต่วันนี้จากบ้านเนี่ยก็คิดถึงบ้าน
ไม่พ้นกรรม
จะทำอะไร
มาด้วย กรรมเยอะ
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะมนุษย์เรานี่เนาะ อืมมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน แต่ว่าออกจากบ้านมาแล้วมันไม่ยุ่งก็สบาย แต่ว่าคิดอยากกลับ คือไม่ใช่อะไรหรอกมันยังไปไม่ถึงที่มัน อืม ไอ้ความรู้สึกนึกคิดของเรายังไปไม่ถึงที่อยู่อย่างดี ท่านเรียกว่าวัฏฏะ อืมไปแล้วก็ดึงกลับมาไม่ถึงที่สุดมัน อย่างง่ายๆอย่างย่อๆก็เรียกว่าเรามาอบรมที่นี่มาธุระอย่างนี้ แต่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเรา ทำความไม่ให้สบายอยู่ในนี้ บ้านอื่นแม้จะสนุกสุขสำราญอะไรก็ช่างแต่มันยังยองคิดไปถึงบ้านเราอยู่นั่นแหละ เป็นอย่างนี้คือเรื่องมันยังไม่จบ เรื่องความดีความชั่วมันไม่จบ มันยังเป็นโลกมันก็ยังไม่จบ ถ้ายังไม่จบมันก็ไม่วาง ถ้าไม่วางเราก็เลยแบกมันไว้ ถ้าเราแบกมันไว้น่ะเราหนักมันก็มองเห็นโทษมันได้ง่ายๆเพราะเราแบกมันอยู่นะ บางคนเห็นว่าคนอื่นแบกเราหนัก เคยมีไหม คนอื่นเขาแบกเราหนัก ใช่ ตรงนี้นะมันน่าคิดนะ เราแบกเองเราหนักเองเรานี่มันก็คิดได้ครับนะก็คิดได้ อันนั้นคนอื่นเขาแบกนี่เราหนัก นะ คนนั้นทำผิดเราก็ ไม่สบายเลยนะ คนอื่นนั้นเขาแบกเราหนักเคยมีไหมโยม ดูดีๆนะ เราแบกเองเราหนักเองใครชั่วมันเห็นง่าย ไอ้คนอื่นแบกเราหนักเนี่ยมันไม่ค่อยจะเห็นตัวเรานะ น่าจะให้คนแบกนั้นหนักนะ หรือว่าไง ถ้าพูดตามความจริงมันเป็นอย่างนั้น โดยมากมันเท่ากันใช่แล้วหรือจะมากกว่าก็ได้นะ เราแบกแล้วก็เราหนักแต่คนอื่นแบกเราก็หนัก มันหนักทั้งสองอย่าง เขาแบกเราก็หนักเราแบกเราก็หนักจะทำยังไงดีนะ นี่มันเป็นอย่างนี้ เราควรย้อนย้อนคิดดูว่าชีวิตมนุษย์นี่มันมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง อืมนะ มันผสมประเสกันอยู่แล้วไม่รู้จักเลือกจักถอดออก อืม นั่นก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าตรงไปนะเราแบกเราหนักก็ดีกว่านะ มันสำคัญในคนอื่นแบกแล้วไม่ควรจะหนัก ถ้ามันหนักเคยหนักไหม อย่างนั้นจะต้องอดทน อดทน เรื่องที่มันอดทนทั้งนั้นไม่มีเรื่องอะไรมันอดทน ในทางธรรมะท่านเรียกว่าขันติความอดทนอดทนมันเป็นแม่บทของธรรมทั้งหลาย ทั้งปวง ทุกคนจะต้องอยู่ในความอดทนทั้งนั้น อืมอดทนมันอดทน อดทนได้ความดี แต่เมื่อได้ความดีแต่ก็หลงดีอีกก็มีนะ มันก็แปลกอยู่นะหน้ามันจะจบเรื่องมันนะ นะ ได้ดีไม่ได้ก็หลงดีอีกทีหนึ่งดีก็พาเราทุกข์อีก ดีกับชั่วรักกับเกลียดเนี่ยมันไม่พ้นมันดึงอยู่ในกลุ่มนี้ อืม นี่ไอ้น่าคิดธรรมะคิดคิดในในใจของเจ้าของและแก้ตัวเรานะ ทีนี้ถ้ามันทุกข์ก็ไปให้คนอื่นแก้ คนอื่นแก้ทุกข์ไม่ได้ อธิบายทางให้แก้ทุกข์ เท่านั้น ทางที่จะแก้ทุกข์เท่านั้น เรื่องจะแก้จริงๆเรื่องพ้นทุกข์จริงเป็นเรื่องตนเอง พระบรมครูเขาเนี่ยอัคตาโลตถาคตาตถาคตเป็นแต่ผู้บอก บอกให้ยกอันนั้นมานี่ ยกอันนี้ไปโน้น บอกเท่านี้ ว่ายน้ำจะต้องทำอย่างนั้น ไม่ใช่ตถาคตไปว่ายให้ ถ้าตถาคตไปว่ายทั้งให้ก็ตายเท่านั้นเนาะมันก็จมน้ำเท่านั้นแหละ นี่มันเป็นอย่างนี้อืมอืม